อ้าว โหพี่ <laughs> โหพี่ งงเลย งงเลยครับ โอเค วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับ วันนี้ว่างก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียว่า จะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับการตั้งค่ากล้อง GoPro แบบถ่ายแบบ Protune นะ ถ่ายแบบให้มันเกิด motion blur ข้างๆถ่ายให้มันดูแบบ smooth เหมือนว่า รถเราวิ่งด้วยความเร็ว ซึ่งปกติรถเราก็วิ่งด้วยความเร็วอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเกิดเราใช้ speed shutter ที่มากจนเกินไป มันก็จะทำให้ภาพมันดูแข็งไม่ smooth นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผมเห็นคลิปของ biker พี่คนหนึ่ง ซึ่งอยู่แถวบ้านผมนี่เอง เขา เพิ่งซื้อกล้อง GoPro มาใหม่ แล้วลองปรับตั้งค่าแบบ manual ดู แล้วเกิดพบว่า คลิปที่ได้ มีความสว่างจนเกินไป ผมเลยคิดว่า จะมาอธิบายวิธีการ ปรับตั้งค่าละกันเนาะวันนี้ไม่ได้ไปไหน ก็ ขอบคุณพี่นิกนะครับ นิกพิษณุนะครับผม เดี๋ยวผมแปะช่อง YouTube พี่เขาไว้นะฮะพี่แกขับ Kawasaki ZX 6R นะครับ ตัวแรง สี่สูบเสียงหวานนะครับผม ฝากช่องพี่แกไว้ด้วยนะครับ ส่วนช่องผมก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นคนที่ ไม่ค่อยได้พูดอะไรสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ชอบ ขับรถแล้วโฟกัสอยู่บนถนนซะมากกว่า เพราะว่าในกรุงเทพเนี่ย ขับรถค่อนข้างยากนะครับ จะมี คนขับรถไม่มองกระจกกันค่อนข้างเป็นส่วนใหญ่เลย ก็ต้องระวังตัวกันนิดนึง อีกอย่างผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดด้วย ส่วนใหญ่จะเน้นเป็นทางแบบแนว เน้นภาพสวยซะมากกว่าเนอะ เน้นแบบ เกิด motion blur ข้างๆอะไรอย่างนี้ ไม่ค่อยได้พูดเลยสักเท่าไหร่ต้องกราบขออภัยด้วย นานๆทีจะมีพูดเนอะวันนี้เลยมาให้ ความรู้กันแทนแล้วกันถ้า มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมสอบถาม ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปไว้ได้เลย อยากจะรู้ตรงไหนเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์เพิ่มเอาไว้ได้เลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของ การตั้งค่านิดนึงนะ เดี๋ยวผมขออนุญาต เปิดกล้อง สักครู่นะ เดี๋ยวผมอธิบายค่าตัวแรกก่อนนะครับ ค่าตัวแรกคือ ISO นะครับ ISO คือตัวนี้ ISO เนี่ยมีความไวแสงนะครับ เป็นค่าความไวแสง ซึ่งถ้าเราใช้ ISO ที่ ลดลง มันก็จะทำให้ภาพมืดอย่างเช่นนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำให้ ISO อ่ะมันสูงขึ้น ภาพที่ได้อ่ะมันก็จะสว่างขึ้นนะครับ ตามค่าที่เราปรับเลย เห็นไหมครับว่าผมปรับมา 800 เนี่ย ภาพเริ่มสว่างแล้ว 1,000 1,200 1,600 มันจะสว่างตามนั้นนะครับ จำง่ายๆว่า ISO เนี่ย เลขยิ่งมาก ภาพยิ่งสว่าง ISO เลขยิ่งน้อย ภาพยิ่งมืด แต่ว่าถ้าเราใช้ ISO ที่ มากจนเกินไป สิ่งที่ต้องพบเจอคือ น้อยครับ ถ้าเราดัน ISO ที่สูงจนเกินไป ภาพจะเกิดน้อยครับ ซึ่งถ้าเราไม่ต้องการตรงนั้นนะ เราใช้ ISO ที่ไม่เกิน 800 จะดีกว่าสำหรับกล้อง GoPro นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ ผมใช้รุ่น GoPro 7 Black นะครับ ผมใช้ GoPro 7 Black ซึ่ง มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ารุ่นใหม่เนอะ รุ่นใหม่น่าจะมีการจัดการน้อยที่ดีกว่า อันนี้ก็ต้อง ไปลองใช้กันดู ผมขออนุญาต อธิบายค่าถัดไปแล้วกันที่จะต้องใช้ ซึ่ง ในกล้อง GoPro เนี่ย จะใช้อยู่แค่ 2 ค่าที่ผมใช้นะ ก็คือ ISO กับ Speed Shutter Speed Shutter ลดลง นั่นหมายความว่า ภาพมันจะเกิดการสั่นไหว ยิ่งน้อยมันก็ยิ่งสั่นไหว สักครู่นะครับ ถ้าผมปรับที่ Speed Shutter ที่ 30 ภาพมันจะแบบ เห็นไหมครับว่ามันจะสั่นไหว ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะเห็นไหม เห็นปะ มันจะแบบดูเหมือนมี motion blur แต่ถ้าผมปรับเยอะขึ้น ผมปรับเยอะขึ้น เห็นไหมว่า ภาพมันจะนิ่งนะ เนี่ยครับ ภาพมันจะไม่ค่อยสั่นไหวเท่าไหร่ มันจะนิ่ง มันจะไม่เกิด motion blur จะไม่ง่าย ค่า speed shutter ถ้า เลขยิ่งน้อย ภาพยิ่งสว่าง แต่ ภาพมันจะยิ่งสั่นไหว ยิ่งเบลอ แต่ถ้าเกิด เราใช้ speed shutter ที่ มากขึ้น ภาพก็จะยิ่งมืดลง แล้วก็ จะได้ภาพที่ชัดเจนมากขึ้น motion blur จะลดลง เพราะว่าเราสามารถ หยุดสิ่งต่างๆ อันนั้นเอาไว้ได้ เดี๋ยวดูค่าที่ผมตั้งครับ ผมจะใช้ 30 frame rate นะครับ บางวันผมก็อัด 2.7K บางวันผมก็อัด 1080 แต่ส่วนใหญ่จะอัดที่ 1080 นะครับ เพราะว่า 1080 เนี่ย มันไม่เปลืองเมมนะครับ แล้วก็ค่าถัดไป Speed Shutter ผมจะใช้ที่ 60 1:60 นะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ภาพเกิด motion blur ส่วน ISO เนี่ย ผมจะตั้งที่ minimum 100 maximum ที่ 800 นะครับ เพื่อที่ว่าเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ย ในสภาพแสงที่สว่างมากๆ กล้องจะปรับ ISO ลงมาที่ 100 แต่ถ้าเราเข้าสถานที่มืดหรือวิ่งตอนกลางคืนนะครับ ISO จะถูกดันไปที่ไม่เกิน 800 นะครับ แล้วแต่สภาพแสง ที่เหลือก็ไม่ต้องปรับอะไรเลยนะครับ แล้วแต่เราเลย ส่วนใหญ่ผมจะใช้ sharpening ก็คือความคมของภาพที่ medium นะครับ เพราะว่า high มันสูงจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเปิด low อ่ะ มันก็ฟุ้งมากๆเลยสำหรับกล้องรุ่น GoPro นะ Color ก็ปรับเป็น GoPro ได้เลยครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ มันก็จะมีแบบVibrant นะครับ Vibrant ก็คือภาพมันจะถูกเร่งสีสดนะครับ แล้วก็จะมี Natural นะครับ Natural นี่เป็นแบบถ้าเรียกกันเป็นรุ่นเก่าๆ ก็คือ Color GoPro นั่นแหละ ก็คือเป็นแบบธรรมชาติ สีก็จะปกติทั่วไปไม่ได้ถูกเร่งสีอะไรเท่าไหร่ มันจะมีค่าหนึ่งที่เรียกว่าแฟลชค่านี้เหมาะสำหรับที่คนจะไป grading สีในโปรแกรมนะครับ ซึ่งเราไม่ใช้ เพราะว่าเราขี้เกียจ ค่าก็จะประมาณนี้ครับ ทีเนี้ยเวลาเราไปขับข้างนอกครับ มันจะเกิดปัญหาว่าภาพมันจะสว่างจนเกินไป เราก็ต้องใช้สิ่งนี้ อันนี้เรียกว่า ND filter ซึ่งไอ้เจ้า ND filter เนี่ย มันมีหน้าที่อย่างนี้ มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเป็นแบบฟิล์มดำเหมือนอารมณ์ใส่แว่นนะครับ มันก็มีเบอร์ของมัน ซึ่งที่ผมซื้อมามีเบอร์ 4 8 แล้วก็ 16 นะครับ จริงๆ อยากได้ 32 แต่ว่าเบอร์ 32 ในรุ่น GoPro 7 มันหายากมาก ก็เลยยังไม่ซื้อ ยังหาไม่ได้ แต่เบอร์ 16 ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร ทีเนี้ยเราอะเมื่อเราตั้งค่าแบบเมื่อกี้เสร็จปุ๊บ ถ้าเราใช้เจ้าสิ่งเนี้ยประกบเข้าไปหน้าเลนส์นี้ เห็นไหมครับว่า ภาพมันจะมืดลง อย่างเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวผมอนุญาตถอด นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ภาพมันจะสว่างถ้าผมใส่มันเข้าไปเห็นไหมครับ ภาพมันจะมืดลง เนี่ยครับ มันจะช่วยแก้นะครับช่วยแก้ให้เรา ไม่เจอกับภาพที่สว่างจนเกินไปและเราก็จะได้ speed shutter ที่1:60ด้วย นี่คือค่าที่ผมตั้งนะครับ เราก็จะเกิด สิ่งที่เรียกว่า motion blur ก็ได้มีอีก way นึงที่ผมจะ อธิบาย มันบางทีมันก็เป็นเรื่องยากเนอะที่เราแบบ ไม่รู้ว่าจะใช้ค่าไหนดี ผมแนะนำว่า เราเปิด speed shutter เป็น auto ก็ได้ สักครู่นะครับ โอเค touch screen มันไม่ค่อยดีเลย ทีเนี้ย พอเราเปิด เป็น auto ใช่ไหม เราก็แค่ ตั้ง ISO ใหม่ ทีเนี้ยเราจะไม่ใช้ 800 ละ ถ้าสมมติว่าวันไหนที่สภาพแสงมันจัดๆอ่ะ ก็ปรับไปที่100เลย min 100 max 100 นะครับ เพื่อที่ให้ภาพไม่ถูกดัน ISO ขึ้นก็คือง่ายๆก็คือมันจะใช้ค่าเดียวก็คือ100แล้วเราก็ทำให้ภาพมันมืดลง ทีเนี้ย ตัวกล้องจะปรับ speed shutter เองครับเพราะว่า ตัวกล้องอ่ะมองแล้วว่าเฮ้ยภาพนายอ่ะมันมืดอ่ะ แต่ว่า ISO อ่ะ มันดันจนตันแล้วอ่ะก็คือเราตั้ง max ที่100อ่ะเขาก็จะไป ปรับสิ่งที่ปรับได้ก็คือ speed shutter ครับเพราะว่าเราตั้งเป็น auto มันจะลดลงเท่าที่ตัวกล้องทำได้ผมไม่แน่ใจว่ามันลดให้ถึง30เลยไหม แต่ถ้ามันลดให้ถึงระดับนั้นก็โอเค แต่ส่วนตัวเท่าที่ผมใช้ผมจะชอบล็อกชัตเตอร์มากกว่า แล้ว ให้ ISO ทำงานเองอันนี้เป็นสิ่งที่ผมต้องการเพราะว่าผม จะใช้ speed shutter ทำให้เกิด motion blur เป็นหลักเนอะอันนี้คือเป็นโจทย์ของเรา
ก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ผมได้มีคลิปทำต่อไปนะโดยเฉพาะพี่นิกนะครับโอ้โหเป็นขาประจำของเรา เข้ามาชมผมทุกคลิปเลยแล้วก็ยังมีคอมเมนต์พูดคุยทักทายด้วยก็ขอบคุณมากครับพี่ พี่เขาอยู่ข้างๆบ้านผมเอง ก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอพี่เขาเลยถ้าวันหนึ่งเจอพี่เขาขับรถอยู่แถวบ้าน มีโอกาสจะขอทักทายพี่เขานะ พี่เขาใส่หมวกกันน็อกรูปหมวกหมีด้วย เอาจริงพี่ก็อยู่ข้างบ้านผมผมยังไม่เคยเจอเขาเลย <laughs> ยังไงก็ขอขอบคุณด้วยนะครับผมสวัสดีครับ